ค่ะ อาจารย์สุนันท์ สิริอังประทีปจากศูนย์ฝึกอบรมวิชาชีพมีนบุรีนะคะอาจารย์สอนวิชาภาษาอังกฤษ ในเรื่องเกี่ยวกับการใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน แต่ในหลักสูตรใกล้ๆนี้เราจะเพิ่มเติมเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องการสอบสัมภาษณ์ ผู้ที่จำเป็นจะต้องไปสอบสัมภาษณ์เพื่อที่จะวีซ่าไปต่างประเทศ หรือจะไปสมัครงานที่ไหน อาจารย์ก็จะสอนหลักวิชาพวกนี้ เป็นการเตรียมตัวก่อนที่จะไปสอบสัมภาษณ์ค่ะ หลักการสัมภาษณ์ต่างๆ วิธีเตรียมตัวร่างกายจิตใจ และความรู้ที่จะไปสอบสัมภาษณ์ หัวข้อต่างๆคำถามต่างๆที่เขาจะสอบถามเธอ เราก็เตรียมพร้อม เหมือนกับตามตัวว่า เตรียมให้พร้อมซักซ้อมให้ดีท่าทีให้สง่า ก็จะประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นศูนย์ฝึกอบรมวิชาชีพรุ่นนี้นะคะ ก็จะสอนแนวนี้เพื่อประโยชน์กับนักศึกษาที่สนใจจะมาเรียน คนที่ไปสอบสัมภาษณ์เมื่อไม่มีความมั่นใจ ก็อาจจะคะแนนน้อยไปหน่อย แต่ถ้าเรามีการเตรียมตัวมาเรียนที่นี่นะคะฟรีค่ะกทมเราบริการให้ฟรีโดยศูนย์ฝึกวิชาชีพของสำนักงานเขตมีนบุรีนะคะ จะจัดหลักสูตรนี้ให้โดยเฉพาะขอเชิญมาเรียนที่นี่นะคะ สมัครเรียนที่ศูนย์ฝึกอบรมนี้ เดี๋ยวก็จะเขียนว่าติดต่อยังไงนะคะ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อยังไง หรือมาที่ศูนย์มีนบุรีนี้ในช่วงนี้ก็มาที่ศูนย์มีนบุรีนี้ก็อยู่ที่ตรงตลาดนัดจตุจักร2นะคะมีนบุรีค่ะ ขอเชิญนะคะ จะได้ประโยชน์สมกับที่จะมาเรียน 80 ชั่วโมง 80 ชั่วโมงนี้วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา คุณจะได้ประโยชน์คุ้มค่ากับที่มาเรียนค่ะ เราจำเป็นจะต้องใช้คำพวกนี้นะคะ congratulation แสดงความยินดีด้วยนะคะ อย่างเวลาปีใหม่ เราก็ greeting เขาทักทายเขา Happy New Year นะคะ แล้วถ้าเป็นเขาเป็นทางด้านศาสนาคริสต์เราจะใช้ว่า God bless you นะคะแล้วก็อวยพรว่า I wish you good luck ขอให้คุณโชคดี good luck นะคะ ถ้า I keep my finger crossed นี่คืออะไร ก็หมายถึงว่าเราอวยพรให้เขามีโชคดีนะคะ finger cross คือนิ้วชี้ นิ้วกลางไขว้กันนะคะ finger cross อันนี้มีความหวังที่ดีโชคดีนะคะเวลาที่จะไป